เอาเลยครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ช่อง The Florida นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Valorant นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเป็นคอนเทนต์ของการสุ่มปืนในทุกราวนะครับสำหรับโหมด Swift Play นะครับ โดยใช้ วิธีการสุ่มก็คือ การใช้สเปรย์อันนี้ครับ สเปรย์นี้จะเป็นตัวช่วยให้เราเลือกปืนและเราจะเล่นปืนตามสเปรย์นี้ทุกครั้งนะครับ นอกจากเงินมันไม่พอจริงๆเราจะใช้ของที่มันราคาต่ำกว่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปลุยกันเลยนะครับทุกคน ก็สำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามนะครับฝากกดติดตามให้ช่อง The Florida หน่อยนะครับ เพื่อจะได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ เดี๋ยวตัดไปตอนที่เข้าเกมเลยนะครับทุกคน let's go มาครับ แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ในหน้าเลือกตัวละครกันแล้วทุกคน ตัวละครที่เราจะเล่นในการทำคอนเทนต์นี้ ตัวว่าดีกว่า มาทุกคน ก็วันนี้เรามาทำคอนเทนต์ของการสุ่มปืนกันทุกคนเดี๋ยวจะเป็นยังไงจะฮาขนาดไหนจะมันขนาดไหนเดี๋ยวไปรับชมกันในเกมนะทุกคนย้ำว่าอันนี้เป็น Swift Play นะทุกคนไม่ใช่ rank นะ อย่า <laughs> เราจะเล่นการสุ่มกันทุกคนว่ายังไงว่าจะเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวผมขอตัดตอนเข้าเริ่มเกมเลยแล้วกัน มาแล้วครับ แล้วก็เข้ามาอยู่ในเกมกันทุกคนมาเดี๋ยวเราจะมาสุ่มปืนกัน ไม่ ปืนดีๆปืนดีๆ เราแลกซื้อไม่ได้ทุกคน เราแลกเพื่อน เราแลก อันนี้พอได้อยู่ ถ้าเราไหนมันไม่มี ถ้า เราไหนไม่มีนะครับ ก็เราก็จะไม่
Hello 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 hello
Hello boy
Shut up. โอ้ย
<laughs> คน เสียงยังดังอ่ะ
Revealing area.
เนี่ย
Enemy spotted A.
Go B, go B, go B. Go B, go B. Follow team, follow team, go.
Pathetic.
Go away, go away, go away, go away. No, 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 no. Go, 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 go.
Go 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 go. Push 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 push.
Bye, bye. Enemy down.
Spike down A. One enemy remaining.
B, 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 B.
Scanning ahead.
เข้าไปแล้ว ฮ่าดีนะทุกคน ก็ได้อยู่นะ
Stay on their trail.
ได้อยู่นะมา ขอสุ่มทำนายโชคกันต่อให้คุกกี้ทำนายกัน แล้วเป็นปืนที่ผมไม่ค่อยได้เล่นเนี่ยปืนเนี้ยไม่เคยเล่นด้วยนะเอาตรงเล่นน้อยมาก
I need more bullets. Hasta la vista, baby.
ผมไม่ค่อยได้เล่นปืนนี้เลยเอาตรง
We win, we survive. Reloading. Placing sentry.
Scanning ahead. สบาย Shock dart.
โอ้โห ทุกคน
Two, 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 two.
อะไรวะเนี่ย มันยิงไม่โดนผมบอกว่าปืนที่อ่อนมาก หาตัวเองอะทุกคน
No solo, no solo.
เอ้ย เอ้ย
One enemy remaining.
Follow team, follow team, follow team.
อะไรโรติมโรติม ไอติม
Last player standing.
81, 81.
โอ้ย
Oh shit.
my god เราดีเราไปซื้อ ปืน ผมไม่ ถนัด
I need more bullets.
ถ้าโอพีผมพอได้นะตอนนี้ปืนไม่ได้จริง
Look your enemy in the eye. It helps with accuracy.
I need more bullets. Hasta la vista, baby.
ๆปืนอะไรโอ้โห จัดไป ไป ปะ
I need more bullets. I need more bullets. I need more bullets.
อะไร bullet bullet พูดไปกับเดียวทุกคนบอกว่าคนไทยเนี่ย แน่ๆนะ
Just let loose.
มามามา ใช้ปืน โปรด
Watch this ace, guys. Watch this ace.
Enemy spotted.
ว่าเพื่อนตายไหมเนี่ย โอ้โห ผมว่าน่าจะมีแฟงนะ
Turret out.
Revealing area. There they are.
ขอเปลี่ยน ปืนเลย
One enemy remaining.
สบายสบายเลยสบาย สบาย
ทุกคน
Last round
สุ่มปืนก็โหดอยู่นะ สนุกดี ลุ้นดี
Don't waste your
ว้าว เรามาคอนเทนต์แล้วไง มาเวคอนเทนต์แล้วไง เราก็ต้อง ใส่ให้สุดนะ เราต้องใส่ให้สุดนะทุกคนดูปฏิกิริยาเพื่อนร่วมทีมนะ ทีที่ผมเกือบโดนเฟดหลอย วิธีการพีคนะทุกคน นี่พีคอย่างงี้พีคอย่างงี้
That's a bad smoke.
อืม
Scanning ahead. Shut down. Not ready yet. Gone.
พีคมาพีคมา
Spike carrier is dead.
Oh my god.
Spike down B.
เอ้า
Số 3. Hai bên số 3.
One enemy remaining. Last player standing. Spike down B.
Revealing area.
30 seconds left.
โอ้โห ผมเม้มเลย
Face your fear!
ยิงไม่โดน
Switching sides.
ผมลืม มา โอ้โหการเดียนบ้านนี้ไม่ได้ ไม่ได้ ผมจะได้ไหมเนี่ย โอ้ ผมขอเฮอะ โอ้ยโอ้พี่ ถือวิสาสะครับเป็นคลาสสิกกัน
Revealing area.
Enemy spotted A. Reloading.
Placing swarm.
มองไม่เห็นจริงอะ โอ้ย มองไม่เห็นมืดตึบ
Last player standing.
โอ้ย ผมเก็บ คุณก็มีเพนบอลนะคุณเลส
Spike planted. One enemy remaining.
Grenade!
Clutch.
I could have beaten twice the number!
Enemies close. Eyes up.
มาทุกคนนะ content creator มา เอเวอเรสต์ว่ะ
Come into the unknown. Scanning ahead.
เอา
I'm so sorry.
What the fuck? No.
Shock
108, 103, fade and
Take flight.
Fire in the hole!
Enemy tag.
Spike planted. One enemy remaining.
Molly!
Revealing area. Thanks.
Ma.
Bro, what's the smoke?
Reloading.
I need more bullets.
It is over.
Hasta la vista, baby.
Match point.
Drink some water, reload your mags, and let's get back out there.
Satchel out.
อ่า คอนเทนต์นี่มันนะทุกคน ว่าไงนะ โอเคครับ รู้เรื่อง
Smoke's down.
B.
Revealing area.
เราจะเล่นปืนพกนะครับ
Enemy spotted B.
Take flight.
Spike down B.
Enemy mark. Shot down.
Spike down B. One enemy remaining.
Not ready yet. Scanning ahead.
Launching smoke.
Placing swarm grenade. Swarm grenade out.
โอ้โห อุตส่าห์เอาปืนพกไปยิง
Defenders win.
Okay, everyone, take a test tube.
โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็สนุกกันมากๆนะครับ ก็ สำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อาจจะเป็นคลิปแรกของเราที่เป็นของ Valo นะครับ อาจจะยังทำมาไม่ได้ดีมากเนาะ แต่ก็จะพยายามทำให้มันดีที่สุดนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ จะพยายามทำคลิปลงบ่อยๆแล้วนะทุกคน ไว้เจอกันนะครับ สวัสดีครับผม